ครับ พี่น้อง มน ชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ วันนี้มนจะแกงผักเรือนใส่หนังควาย ใส่แคบควายนะครับ นะ แกงผักเรือนใส่แคบควาย เดี๋ยวผักเรือนยอดมันก็จะยาวๆ แต่ว่ามนหั่นเป็นฝอยๆ แล้วนะครับ ทีนี้น้ำก็เดือด แกงใส่ถั่วเน่าค่ะ นะครับ ทีนี้น้ำเดือดแล้วนะ มนก็ใส่ผักเรือนลงไป ผักเรือนหาได้ตามทุ่งนาครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าผักมันเริ่มจะสุกแล้ว มนก็ค่อยใส่หนังควายหรือแคบควายลงไปค่ะ หลังจากนั้นมนก็จะใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ แล้วก็จะใส่แคบควายลงไปครับ แคบควายมันก็จะเหมือนกระเพาะปลา มันก็จะมันๆ อร่อย แล้วก็จะมีกับข้าวหลายอย่างครับ วันนี้ก็จะมีคั่วปลา คั่วปูด้วยครับ ใส่ผักแป้น ใส่ใบลักซูครับ มาครับพี่น้อง ทีนี้สุดยอดครับ
สวัสดีครับ
คั่วปลา คั่วปูนะฮะ เนี่ย คั่วปูนา แล้วก็จะมีน้ำพริกปลาแดกบองของแม่ แล้วก็ที่สำคัญนะ แกงอร่อยมากครับ แกงหนังควาย ผักเรือนนะครับ แล้วก็ถั่วเน่าน้ำพริก กินเลย น้องดื้นไปหาเพื่อนยังไม่มานะคะ ก็เลยกินก่อน หิว หมาปางไปหาปลา หมาปางกับมนไปหาปลามา ปูหลายหลายนะ ปลาช่อนกลางภูเขาก็มีครับ น้องวันมา มันแต่ปะ มาปลาแหลกบอง น่าเลย ที่มันไม่เท่ากัน ไม่หอยเนี่ยผม มาไว้ให้หนา มันจะเพิ่นผ้าพัง เจ็ด นั่นคือเป็นปูหินนะครับ ปูแบบปูแล้วฮะ ว่าอยากทำปูดองแต่ทำไม่เป็น ใส่ส้มตำ แมวมันก็อยากกินข้าวนะ ปลาดุก เนาะ หนังควาย อร่อยจริงๆ ครับ โอเคครับพี่น้องเนาะ มนต์ชีวิตคนไตต่างแดนก็จะลาพี่น้องไปก่อนครับ สำหรับคลิปกินคูปูภูเขานะครับ แล้วก็ผักเรือนแกงใส่แคปควายนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อร่อยจริงๆ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ